มามาคุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้ออาการบัดทีนี้
ไม่เปิดแต่ไฟหัวเตียงคนนี้ เจ้าว่าจะก็เปิดสองหลอด พ่อได้ค่ะ รอแท้ ฮะ แต่คนรอรอ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ถ่ายสองเทื่อจักเป็นอิหยังเข้า
ดีแล้วมันขับออก
ที่ว่าขาเข่งเป็นจั่งใดจ้า เป็น
มันเป็นมื้อหนึ่ง เข่งแต่นี่ขึ้นมานี่ แต่นี่ลงไปฮอดนี่ ตรงนี้บ่เป็น
อ๋อหม้อง
มันขับออกทั้งไทย
อ๋อเข่าเข่าบ่เป็น
พอย่างดู
เป็นแต่
ย่าง
อั่น อั่น หน้าขากับข้างขา
มันก็เป็นขาเดียวขามันบ่มีแรงน่ะ ขานี้บ่เป็น
อ๋อ เป็น เป็นซีกขวา
แกงแขนเลยแกงแขนให้มันเป็นจังหวะ ฟัง